สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyViviiCh และวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' นั่นเองครับผม บอกเลยว่าเรามาในโหมดที่มีการลง mod ไว้นะคะ แล้วมันมีเนื้อเรื่องด้วยอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปเลยชูชูชู ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ดาเลียและอีน่ากำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาทั้งสอง และทันใดนั้นก็มีใครบางคนปรากฏตัวออกมา เออสวัสดีหืมพวกคุณทั้งสองพร้อมที่จะเล่นเกมกับผมหรือยัง เออฉันไม่ค่อยถนัดบาสเกตบอลเท่าไหร่แหละนะ อ๋อไม่ไม่ไม่ ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น ผมหมายถึงใช้ไมโครโฟนน่ะ อ๋อเอาน่าเล่นกับผมหน่อย เอางั้นก็ได้ เธอพร้อมหรือยังล่ะอีน่า ได้เลย ฉันพร้อมแล้วล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มาเฮกมาเล่นกัน ก็ไม่ยากนะ ได้อยู่ โอ้โห มา มา อืม ปีโป๊ปาปีโป๊ย เออ มันยังช้าๆอยู่เว้ย ปาปีโปบ ปาปีโปโปย ปาปีปีโปย เอ๊ะเจ้าหุ่นยนต์นิสัยดีตัวนี้เนี่ยคะ มาชวนเราเล่น ไอ้เต้าเฮก ก็ไม่ยาก มาดิ พร้อมแล้ว เร็วๆ ปาปีปูปีปูปอปาปีปูปาปีปอยปาปีปอยปอย เราไม่ถูกกับเขาเลย มา เฮ้ย เยี่ยมนะ ทำไมเราต้องเล่นเราต้องโยกตามด้วย เรียบร้อย วู้วู้โห การแสดงเมื่อกี้มันทำให้ฉันรู้สึกรีแลกซ์มากเลยอะ อืม มันก็เป็นแบบนั้นตลอดนั่นแหละ ฉันเห็นด้วยนะ การแสดงของเราเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากเลย แบบที่ฉันไม่คิดมาก่อนเลยล่ะ แล้วสำหรับรอบต่อไปเธอพร้อมหรือยัง ฮะ เอาอีกเหรอเพื่อน แต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันกำลังจะตกแล้วนะ มันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับรอบใหม่น่ะ มา งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ เป็นรอบแบบพระอาทิตย์ตกดินนะทุกคน เออ เพลงสดใส ตาตาตาตีตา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 ตีโตตาโตตาตาตาตีโตตาตาตา รอบสดใสฮะ โอ้ เมื่อกี้แอบยากนิดนึง เพ่งแป๊บ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว โหโหโหเฮกเอางานเลยเหรอโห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 ยากนะเนี่ย พอมันเริ่มมาสองตัวยากแล้วอ่ะมาแล้วมาเป็นเส้นเลยโหเกือบนะ เอ่อ ฉันคิดว่า พระอาทิตย์มันก็ตกดินแล้ว แล้วมันก็ค่ำแล้วด้วยอ่ะ ฉันควรว่าเราควรที่จะพอแล้วไหม อืม ฉันก็เห็นด้วยนะ เอ่อ ขอโทษนะสาวๆ แต่ว่าคุณพร้อมสำหรับรอบต่อไปหรือยัง โอ้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าพวกคุณน่ะตอบตกลงกับการเล่นอีกครั้งกับฉันน่ะ อ่ะ ก็ได้รอบเดียวนะ อ่า รอบสุดท้ายแล้วนะเฮก ไม่เล่นแล้วนะ ดึกแล้ว กลับบ้าน โห เฮกนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน เหมือนเราจะต้องจำหออีกฝั่งหนึ่งมาด้วยนะคะ มาก็ทำนองคล้ายๆกัน เกือบ เหมือนเราพูดว่าตดเลยอะ <laughs> อืม เริ่มมีเบิ้ลเข้ามาแล้วนะคะทุกคน คือบางอ่ะไม่ค่อยถนัดเกมแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นพวกออดิชั่นอ่ะยังพอเล่นได้เว้ย แต่อันนี้ก็คือแยกสมองอยู่อ่ะ อ่า เสร็จแล้ว โห ฉันใช้เวลาทั้งวันไปกับการเล่นกับนายเลยเหรอเนี่ยเฮก คุณรู้สึกเหนื่อยบ้างหรือยังเนี่ย ไม่เลย ไม่เลยสักนิด เพราะว่าแบตเตอรี่ของฉันเนี่ย มันจะชาร์จตอนกลางคืนเองยังไงล่ะ โห เป็น robot เนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ แต่ว่าฉันน่ะตอนนี้เหนื่อยมากแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันต้องไปแล้วล่ะ ได้เวลากลับแล้ว ฉันด้วย หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะเฮก อืม มันสนุกมากๆเลย ฝันดี เออเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติอะเกิดอะไรขึ้นอะฉันคิดว่ามีบางอย่างเข้ามาในเกราะป้องกันของฉัน มันต้องเป็นไวรัสแน่ๆเลย ไวรัสเข้ามาอยู่ในตัวของฉันอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ได้อันตรายต่อเครื่องยนต์นายใช่ไหมอะมันอันตรายมากๆเลยล่ะ ไม่นะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องปิดการควบคุมอะฉันจะเข้าสู่โหมดหลับไหล และเปิดระบบ safety แล้วเข้าไปฆ่าพวกมันจากด้านใน ได้โปรดล่ะ ตอนนี้พวกเธอเป็นความหวังหนึ่งเดียวของฉัน โอเคเฮก เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง เชื่อมือพวกเราได้เลย เอาล่ะ เรามาช่วยเฮกกันค่ะ โห โบทยาก ปกติมันต้องมีสามด่านนะคะ แต่ว่าอันนี้มันแบบว่า เป็นโหมดยาก คืออันนี้มันคือไวรัสนะ ไม่ใช่เฮกจริงๆนะ ตัวเฮกเนี่ยหลับไหลอยู่ข้างใน เราต้องช่วยเขาออกมาให้ได้ โห เปลี่ยนตัวแล้ว เป็นสีแดงแล้ว ยังยังโอเคยังโอเค โห โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้วทุกคน เกือบแล้ว โอ้โห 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 จริงจังแป๊บ เราต้องช่วยเฮกให้ได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องจริงจัง โอ้โห โอ้โห แป๊บนึง ขนาดนั้นเลยเหรอ มันยากมากๆเลยว่ะทุกคน ไม่จบด้วย ได้ไหม วู้ และเรานะคะก็ช่วยเหลือเฮกให้รอดพ้นจากไวรัสได้ วู้ฮู้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ SoomnyVivi แล้ววันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย